ก่อนอื่นลงใต้ไปที่จังหวัดสงขลากันหน่อย
ครับ
เพราะว่ามีคนร้ายคุณผู้ชมใช้ปืนอากากระหน่ำยิงนะคะที่ร้านขายใบกระท่อมค่ะก็ทำให้คนในร้านเสียชีวิตไปหนึ่งคนค่ะตอนนี้ตำรวจพยายามหาหลักฐานเพื่อที่จะติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีค่ะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตีหนึ่งสิบห้านาทีเมื่อคืนนี้เองค่ะที่บ้านบ่อระกำตำบลพะวงอำเภอเมืองสงขลาตำรวจก็ไปตรวจสอบยังจุดเกิดเหตุนะคะไปพบรอยกระสุนปืนอยู่ที่บริเวณประตูหน้าร้านที่เปิดเป็นร้านขายของชำแล้วก็ขายพืชกระท่อมจนประตูคุณผู้ชมโอ้โหเป็นรูเลยนะคะขณะที่ในร้านก็ไปเจอร่างของนายจิรพลอายุ ยี่สิบเก้า ปีนอนเสียชีวิตอยู่ในร้านส่วนบริเวณด้านหน้าร้านเนี่ยตำรวจตรวจสอบอย่างละเอียดปรากฏว่าไปเจอปลอกกระสุนปืนอากา ยี่สิบเอ็ด ปลอกตกอยู่บนถนนโอ้โห ยิงยังไงตั้ง ยี่สิบเอ็ด
ครับ
อ๋อคุณผู้ชมซึ่งเจ้าของร้านนะคะคุณชัยวัฒน์เนี่ยก็บอกว่าผู้ตายกับเพื่อนชื่อว่านายเคแล้วก็ผู้หญิงคนหนึ่งมานั่งดื่มน้ำพืชกระท่อมอยู่ภายในร้านตั้งแต่ช่วงค่ำแล้วจนกระทั่งร้านปิดก็ยังคงนั่งดื่มกันต่อจากนั้นก็ได้ยินเสียงอาวุธปืนนะคะที่ผู้ก่อเหตุยิงผ่านประตูหน้าร้านพุ่งทะลุเข้าไปในร้านจนถูกนายจิรพลที่นั่งอยู่ในร้านจนเสียชีวิตเลยค่ะ
ครับหลังจากนั้นตำรวจก็ลงพื้นที่ไปจุดเกิดเหตุเก็บพยานหลักฐานโดยเฉพาะกล้องวงจรปิดถนนภายในหมู่บ้านแล้วก็มีการสอบปากคำผู้ที่เกี่ยวข้องเพิ่มเติมตอนนี้ได้เบาะแสบอกว่าก่อนหน้าเกิดเหตุนะครับนายชัยวัฒน์มีปากเสียงและมีความขัดแย้งส่วนตัวกับบางกลุ่มเรื่องของธุรกิจผิดกฎหมายซึ่งตอนนี้ตำรวจรู้ตัวแล้วว่าคนร้ายเนี่ยเป็นใครอยู่ระหว่างการหาพยานหลักฐานแล้วก็ติดตามตัวเพิ่มเติมครับคุณผู้ชม
ถือว่าเป็นเหตุอุกอาจที่เกิดขึ้นนะใช้อาวุธสงครามกราดยิงกันขนาดนี้นะคะก็คิดว่าตำรวจน่าจะจับตัวคนร้ายได้ในเร็ววันนี้แล้วค่ะ
ใช่ครับ อ่า ครับ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ